นี่คือ อ่ากลางทะเลของอ่าวไทยนะครับเส้นทางหัวหิน-สัตหีบนะครับ อันนี้คือ อ่าเป็น คลื่น อ่า ที่เกิดมาจาก ใบจักร ของเรือต่อเก้าเก้าห้านะครับ เห็นใหญ่มาก ท้องฟ้าสวยงาม ตอนนี้ก็ประมาณ สิบแปดห้าห้านะครับ ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า สังเกตได้เลยครับ ฝั่งนี้เห็นเป็นท้องฟ้าสีแดงครับท้องฟ้าสวยงามเนี่ยคือฝั่งทิศตะวันตก เราจะมองไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยตรงนี้คือกลางทะเลนะครับเนี่ยครับจากตรงนี้ไป มันจะมืดเพราะตรงนี้ครับดวงอาทิตย์ได้ตกลงไปแล้วเนี่ยคือกลางทะเลครับ สวยงาม อ่า อ่าตรงนี้คือทิศตะวันตกครับผมจะหมุนไปทางขวาหมุนไปทางขวามันจะเริ่มมืดมันเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆมืดขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าเนี่ยครับคือจุดสว่างกับจุดมืดแนวนี้อ่าแสงสว่างสีแดงคือเรือประมงครับ เนี่ยครับ กลับมาที่มันตกเหมือนเดิมผมหมุนมาทางซ้ายดูใหม่นะครับท้องฟ้านี่คือหาเริ่มมืดละมืด โอเค เนี่ยเริ่มมืดละเริ่มเริ่มมองไม่เห็น อ่าคลื่นที่เกิดจาก ใบจักรของเรือต่อเก้าเก้าห้าแล้วครับ ตอนนี้คลื่นกลางทะเลอยู่ที่ประมาณ คลื่นก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เมตร ก็คืออันตรายครับ ท้องฟ้าข้างบน อ่าท้องฟ้าข้างบนเนี่ยมืด โอเค เดี๋ยวมาพบกันใหม่เดี๋ยวผมจะ ถ่ายวิดีโอเส้นทางที่ผมเดินเรือครับ เดินผมเดินเรือไปไหนผมจะถ่ายวิดีโอแล้วมาให้พวก อ่าเพื่อนๆได้ชมกัน ผ่าน YouTube นะครับขอบคุณครับ